วันนี้จะมา vlog ให้ดูว่า influ ตัวน้อยๆแบบเราใน1วันทำอะไรบ้าง
เขาไม่ได้เกี่ยวกับสัญชาติไทย
เพียงแต่ว่าใช้พื้นที่โฆษณาในประเทศไทย
จึงยังไม่คิดที่จะมีผลกระทบแต่เจ้าหน้าที่จะตรวจ
คือเมื่อกี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ก็แบบว่านั่งเล่นไถฟีด TikTok ไปอ่ะจนเพลินอ่ะ จนตอนนี้แบบ 11 โมงแล้วทุกคนเพิ่งได้เวลาเริ่มงาน แต่จริงๆก็มีเคลียร์งานไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะ ก็คือแบบว่าจะนั่งแบบเช็คข้อความอะไรอย่างเงี้ย คือนั่งทำงานอยู่ใช่ไหมแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองอ่ะคือไม่ถนัดแบบไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยที่เลื่อนๆอ่ะนั่นแหละคือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะทุกคน ก็คือเดี๋ยวจะแนะนำอันนี้เนี่ยอันเนี้ยทุกคนมันเป็นที่แบบว่าที่รองเมาส์อ่ะคือเราชอบใช้เมาส์มากกว่าเนี่ยทุกคนแล้วเวลาลองอ่ะเขาจะลองแบบตรงข้อมือเราอ่ะได้พอดีเลยเว้ยคือแบบเรารู้สึกว่ามันแบบ มันดีมากอ่ะควรมี คือนั่งทำงานจนแบบเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วทุกคน เมื่อกี้ก็คือกดสั่งส้มตำไปแล้วจริงๆอะว่าจะกินไอเนี้ยผัดบวบที่มันเหลืออยู่เมื่อเช้าอะแต่ว่าแบบ ก็อยากกินส้มตำอะก็เลยไปกดสั่งมา แล้วก็ระหว่างรอ ตัดคลิป รอไปค่ะ ก็ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันตอนแบบกินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยละกัน คือแบบอย่างวันเนี้ยมันไม่ค่อยมีงานอะไรอะทุกคนเฟิร์นก็เลยกล่าวว่าแบบ จะไป ช่วยงานที่บ้านละกัน คือแบบว่าเตรียม หนังสืออะไรอย่างเงี้ยไปอ่านเรียบร้อยแหละก็คือแบบเผื่อ ที่ร้านมันเงียบอะไรอย่างเงี้ยทุกคน